นึกภาพตามกันนะครับกำลังเดินเล่นในห้างกันอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆเจ้าตัวเล็กก็ทิ้งตัวลงไปนอนดิ้นกับพื้น กรี๊ดเสียงดังลั่นเลย โอ้โห เป็นสถานการณ์ที่พ่อแม่หลายคนเจอนี่ถึงกับอยากจะหายตัวไปจากตรงนั้นเลยทีเดียวใช่ไหมครับ เสียงแบบนี้คุ้นๆกันเลยใช่ไหมครับ เสียงที่มาพร้อมกับพายุอารมณ์ลูกใหญ่ ใช่แล้วครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงวัยที่เขาเรียกกันว่า Terrible Twos หรือวัยทอง 2 ขวบนั่นเองครับ เป็นช่วงที่จู่ๆนางฟ้าตัวน้อยของเราก็กลายร่างเป็นเจ้าตัวเล็กที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ทีนี้คำถามสำคัญที่คาใจพ่อแม่หลาย ๆ คนก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าลูกเรานิสัยไม่ดี หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่พัฒนาการปกติตามวัยกันแน่ การเข้าใจความแตกต่างตรงนี้แหละครับ คือกุญแจดอกแรกเลย ที่จะช่วยให้เรารับมือได้ถูกจุด เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กัน โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปหาวิธีรับมือเนี่ย เราต้องเข้าใจต้นตอของพายุกันก่อน มาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วในสมองของเด็กวัยต่อแต่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่างแรกเลยต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าวัยทองสองขวบเนี่ยไม่ใช่โรคนะครับ แต่มันคือช่วงพัฒนาการปกติมากๆ ที่เกิดขึ้นได้ตั้งแต่ สิบแปด เดือนไปจนถึง สี่ ขวบเลย มันคือช่วงที่เขาเริ่มรู้แล้วว่า ฉันมีตัวตนนะ อยากจะทำอะไรด้วยตัวเอง แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือใจเนี่ยอยากทำไปหมดแล้ว แต่ความสามารถทางร่างกายกับคำพูดมันยังไม่ไปด้วยกันนะสิครับ สาเหตุหลักๆ ของการระเบิดอารมณ์มันอยู่ตรงนี้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมองของเด็กวัยนี้มี สอง ส่วนที่โตไม่เท่ากัน สมองส่วนอารมณ์เนี่ยโอ้โหเหมือนรถสปอร์ตเลยครับ เหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บ แต่สมองส่วนเหตุผลที่คอยเบรกเนี่ยดันเหมือนเด็กเพิ่งหัดขี่จักรยาน สาม ล้อ คือมันยังช้ามากๆ ผลก็คือพอมีอะไรไม่ได้ดั่งใจปุ๊บรถสปอร์ตก็พุ่งแซงออกไปก่อนเลยไงครับ หัวใจหลักของเด็กวัยนี้เลยคือคำว่าฉันจะทำเองครับ เขาอยากจะเทน้ำเอง อยากจะใส่รองเท้าเอง อยากทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ร่างกายมันยังไม่คล่องแคล่ว แถมคำพูดที่จะอธิบายว่าต้องการอะไรก็ยังไม่ค่อยมี แล้วช่องว่างระหว่างสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ยังทำไม่ได้นี่แหละครับ คือต้นตอของความอึดอัดคับข้องใจที่มันระเบิดออกมาเป็นเสียงกรี๊ดนั่นเอง พอเราเข้าใจทำไมแล้วทีเนี้ยก็มาถึงคำถามสำคัญ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ มาดูกันครับว่าแผนรับมือเชิงบวกของเรามีอะไรบ้าง ผมมีกรอบง่ายๆ สาม สเต็ปมาให้เลยครับจำง่ายๆเลยนะ หนึ่ง. คือจัดการอารมณ์เรา สอง. คือจัดการสถานการณ์ตรงหน้า และ สาม. คือค่อยสอนเมื่อพายุสงบแล้ว ซึ่งแต่ละขั้นตอนนี่สำคัญมากๆเลยครับ จุดนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ขีดเส้นใต้ไว้เลย ก่อนที่เราจะไปดับไฟอารมณ์ของลูกเนี่ย เราต้องมั่นใจว่าตัวเราเองไม่ได้กำลังถือคบเพลิงอยู่ด้วย พูดง่ายๆก็คือ ถ้าลูกร้อนมา เราต้องเป็นน้ำเย็นให้ได้ ความนิ่งของเรานี่แหละครับ คือสมอเรือที่จะหยุดพายุอารมณ์ของลูกได้ แล้วทำไมการตะคอกหรือขึ้นเสียงถึงไม่ work เลย ก็เพราะว่าผลเสียมันเยอะกว่าที่เราคิดมากเลยครับ งานวิจัยบอกชัดเจนเลยว่านอกจากจะทำให้พฤติกรรมแย่ลงในระยะยาวแล้วเนี่ย มันยังส่งผลกระทบโดยตรงกับการพัฒนาสมองของลูก เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า หรืออาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพในอนาคตได้อีกด้วยนะครับ แทนที่เราจะพูดว่า ลูกทำให้แม่โกรธนะ ซึ่งมันเหมือนการชี้หน้ากล่าวหาเขา ลองเปลี่ยนมาใช้เทคนิคที่เรียกว่า I message ดูครับ คือการสื่อสารโดยเริ่มจากความรู้สึกของเราเอง อย่างเช่นประโยคนี้ มันคือการบอกความรู้สึกของเราโดยที่ไม่ไปตัดสินลูก ซึ่งจะช่วยสร้างความเข้าใจแทนที่จะเป็นการปะทะกันครับ เอาละครับ ตอนที่พายุกำลังโหมกระหน่ำเลยนะ เป้าหมายของเรามีอย่างเดียวเท่านั้นครับ คือลดอุณหภูมิทางอารมณ์ลงให้เร็วที่สุด ไม่ใช่การสอน ไม่ใช่การเอาชนะ เพราะในตอนนั้นสมองของลูกปิดรับเหตุผลไปเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือ สี่ เครื่องมือหลักๆ ที่เราจะใช้เพื่อจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้าครับ ก็จะมีการรับรู้อารมณ์ของเขา การเสนอทางเลือกให้ การเบี่ยงเบนความสนใจ และการคงเส้นคงวาในกฎเกณฑ์ของเราครับ เทคนิคการให้ทางเลือกนี่ work มาก ๆ เลยครับ แทนที่จะออกคำสั่งตรงๆ ซึ่งมันเหมือนเป็นการบังคับ ลองเปลี่ยนเป็นการให้เขาได้เลือกระหว่าง สอง อย่างที่เราโอเคทั้งคู่ วิธีนี้จะทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันได้เลือกเองนะ ฉันมีอำนาจครอบคลุม ซึ่งมันจะช่วยลดแรงต่อต้านไปได้เยอะอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ประโยคนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับ สังเกตนะครับ มันมีสองส่วน ส่วนแรกคือการยอมรับความรู้สึกของลูกก่อน แม่เห็นว่าลูกโกรธ และในขณะเดียวกันก็ขีดเส้นแบ่งพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้ให้ชัดเจน แต่ตีไม่ได้นะ มันเป็นการบอกลูกว่าทุกอารมณ์เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่ทุกพฤติกรรมที่จะทำได้ ข้อนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ สมองที่กำลังจมอยู่ในทะเลอารมณ์เนี่ย จะไม่สามารถเรียนรู้หรือรับฟังเหตุผลอะไรได้เลย ดังนั้นการพูดคุยเพื่อสอนหรืออธิบาย ต้องรอครับ รอจนกว่าทุกคนจะกลับมาสงบ และพร้อมที่จะรับฟังกันและกันจริง นอกจากการตั้งรับแล้ว เรายังสามารถสร้างกรอบป้องกันไม่ให้พายุอารมณ์มันเกิดบ่อยๆ ได้ด้วยนะครับ โดยกลยุทธ์เชิงรุกพวกนี้เลยครับ อย่างเช่น การสร้างกฎในบ้านง่าย ๆ การตกลงกันก่อนออกจากบ้าน การสอนให้ลูกรู้จักความรู้สึกตัวเอง และที่สำคัญเลยคือ การชมเชยเมื่อเขาทำพฤติกรรมที่ดี เพื่อให้เขารู้ว่าแบบไหนคือสิ่งที่น่าพอใจ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เครื่องมือและเทคนิคต่างๆ ไปแล้ว สิ่งสำคัญสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การปรับมุมมองของเรานี่แหละครับ อยากจะย้ำและให้กำลังใจผู้ปกครองทุกท่านตรงนี้เลยนะครับว่าช่วงเวลาที่มันดูจะท้าทายเหลือเกินเนี่ย มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของพัฒนาการเท่านั้นเองครับ มันไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของลูก และมันจะได้ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเมื่อสมองส่วนเหตุผลของเขาพัฒนาขึ้นครับ แล้วผมกล้าพูดเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ของผู้ปกครองที่เคยผ่านช่วงเวลานี้มาแล้ว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าอาวุธที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการรับมือกับวัยทองสองขวบก็คือ ความเข้าใจและความอดทนของเรานี่เอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า แท้จริงแล้ว เป้าหมายในการเลี้ยงลูกของเรา คือการเอาชนะเขาในทุกการต่อสู้ หรือคือการเป็นผู้นำทางที่มั่นคง เพื่อให้เขาเติบโตผ่านช่วงพัฒนาการที่สำคัญนี้ไปได้อย่างดีที่สุดกันแน่ครับ